สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกอีสานพาไปชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ งานสวนนะครับ ตอนนี้มาดูวิธี ใส่ปุ๋ย พี่โยน
ครับ
อะไรนี่คืออะไร
ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกทำไมถึงเรียกปุ๋ยคอก
มันอยู่ในคอก
มันอยู่ในคอก มันคืออะไรอ่ะ
ปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักขี้วัว
โอ้ขี้วัว
ครับผม
โอ้อันนี้คือเอาใส่ต้นกล้วยบ่
ครับผม
โอ้
ใส่ต้นกล้วย
กล้วยจะชอบใช่ไหม
ครับผม
โอ้นี่คือการใส่ นะครับ ใส่ขี้วัวอีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้กล้วยพวกนี้ปลูกไว้ ทีนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอกเพิ่มเข้าไป นะฮะ ตอนปลูกนี่ก็ มีการเขาเรียกว่าคลุก ปุ๋ยคอกรองพื้นไปรอบหนึ่งนะฮะ ทีนี้ผ่านไปประมาณ1 เดือนโดยประมาณนะครับเกือบ1 เดือน ก็จะใส่นะฮะเพราะว่ากล้วยมันติดแล้วตอนนี้ นี่ก็จะเอาปุ๋ยคอกมาวางข้างบนอีกแล้วนะฮะ เพื่อให้มันเกิดความชุ่มชื้นว่าอย่างนั้นนะ แต่ประเด็นสำคัญหัวใจหลักก็คือน้ำนะฮะ FC นี่คือน้ำสปริงเกิลเนี่ย เพราะว่าปลูกกล้วยหน้าแล้งนี่ ข้อดีคือ นะครับ มันจะงอก แล้วมันก็จะติดถ้ามันติดแล้วก็คือ มันจะไม่เป็นเชื้อราไม่เหมือนหน้าฝน เพราะหน้าฝนนี้ ต้นกล้วยจะเป็นเชื้อราเพราะว่าความชื้น คือน้ำมันเยอะแต่ถ้าหน้าแล้งนี่เราให้น้ำ เป็นระยะเป็นเวลาที่กำหนดนี่ต้นกล้วยมันจะโตเร็ว โตเร็วแล้วก็ งามนะฮะฉะนั้น สวนของทนายไทยนี่เพิ่นถึงใช้วิธีปลูกกล้วยหน้าแล้ง นะเนื่องจากเพิ่นทำสำเร็จนะฮะเพิ่นบอกว่าถ้าปลูกหน้าฝนเนี่ย ส่วนใหญ่กล้วยมันจะเป็นเชื้อรา เพราะความชื้น ของน้ำฝนนะฮะ ทีนี้พอปลูกหน้าแล้งนี่ เพิ่นบอกว่ามันจะติดพอมันติดแล้วมันจะทน และความสวยงามจากการให้น้ำให้ปุ๋ยมันจะดีมาก ดีกว่าหน้าฝน สูตรของท่านทนายไทยนะครับนี่ไปดูฟางเนี่ย มันจะกบ นะครับพี่หลังมาแล้วนี่เอาฟางมาแล้ว เดี๋ยวไปดูพี่หลังพี่หลังเอาฟางกบ เดี๋ยวไปสอบถามนิดหนึ่งนะครับ FC พี่หลัง แล้วทำไมเอาฟางกบทำไม
เก็บความชื้นครับ
เก็บความชื้น
เวลาเรารดน้ำมันจะได้ไม่แห้งเร็ว
เอาถ้าอย่างนั้นเราทำหน้าฝนไม่ดีกว่าป่ะ
หน้าฝนหมายถึง
เราทำใส่เวลาฝนมาฤดูฝนหรือมันเป็นยังไง
มัน
มันเป็นเชื้อราบ่
อาจจะเป็นเชื้อราหน้าฝนเพราะมีมันฝนตกตลอดนี่หน้าแล้งเวลาเรา รดน้ำก็จะเก็บความชื้นไว้มันจะไม่ทำให้ เก็บ ไม่ให้มันแห้ง
ทำให้ไม่ชื้นอ๋อ ทำให้เชื้อราไม่เกิด
เวลา
เนื่องจากแดดด้วยไหม
ครับ
อ๋อ
ถ้าเราไม่มีอะไรปกคลุมจะทำให้ดินเราแห้งแต่ต้นไม้เหี่ยวได้
อืม โอ้ ถ้าหน้าแล้งนี้มันจะกล้วยถ้าติดหน้าแล้งนี่มันจะดีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อดีกว่าหน้าฝนเหรอ
หน้าฝนก็ดีเหมือนกันแต่ว่าหน้าฝนมัน ต้องระวังยากหน่อยถ้าฝนตกบ่อยๆ
อืม มันจะเป็นความชื้นเป็นเชื้อรา โอ้นี่ก็คือความรู้ใหม่นะครับ ที่น่าทนายอุทัยมันชอบปลูกกล้วยหน้าแล้ง หน้าฝนนี่แทบไม่ต้องปลูกเลย รอให้หน่อมันแตกอย่างเดียว
แรงอย่างเดียวเลย
อ๋อเพราะว่าปลูกไว้ช่วงหน้าแล้งฝนมามันก็จะเข้าพอดีเนาะ
ครับผม
อีกประมาณ1 เดือนกว่าๆฝนมา ปลูกไว้ช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ FC ปลูกกล้วยแล้วก็ทนให้น้ำไปหน่อยเนาะ ให้น้ำบ่อยไหมพี่หลังถึงจะดี
2-3 วันทีหนึ่งก็ได้ครับ
2-3 วันทีหนึ่งนะครับ FC การให้น้ำกล้วย เพราะว่าปกติกล้วยเขาก็ทนแล้งอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
แต่ก็ถ้าแล้งมากก็ตายเหมือนกันนะผมเห็นหลายต้นหลายที่นะ ตายแบบแง่แก่เลยหรือว่าก็ไม่เชิงตายพอฝนมามันก็แทงขึ้นเนาะ
นี่ถ้าเราปลูก ใช่เวลาเราถ้าปลูกถ้ามันติดแล้วมันก็ไม่ แรงไงมันก็ไม่ตาย
โอ้ถ้าได้ติดแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
เออเนาะคุณสมบัติของกล้วยมันดีอย่างนี้เอง เนาะนี่คือใช้ฟางนะครับ FC ใช้ฟางกบ นั่นก็ปล่อยน้ำขึ้นมา ความชื้นจากฟางนี่จะทำให้มันอยู่ได้หลายวันเนาะ
ใช่
ถ้างั้น 3-4 วันเราค่อยให้น้ำทีก็ได้ที่เนาะ
ได้ถ้าเราสมมติว่าเราปลูกมันติดอะ
ถ้าอย่างนั้น โอ้ขอให้มันติดก่อน
จะใหม่ๆก็อาจจะให้ 2 วันทีหนึ่ง
เออ กล้วย นี่อีกนานไหมถึงเสียหายมันอีก
กลางปีนะ <laughs> ประมาณ
4 เดือนบ่
ให้ปุ๋ยใช่ไหม
ให้ปุ๋ยคอกนี่
ปุ๋ยคอกหน้าฝนมันไม่ค่อยมีก็ต้องมันคงจะเป็นหมดฤดูฝน หรืออาจจะ
อ๋อ กลางฝนเนาะ
กลางฝนถ้ามีนะ ปกติปุ๋ยคอกจะไม่ค่อยมีกลางฝน
โอ้ มันขี้วัวขี้ควายมันหายาก
มันไม่แห้ง มันแฉะ
<laughs> มันเอายากใช่ไหม
ใช่ใช่
เออนะครับ โอ้มันเป็นแบบนี้เนาะ นี่นะครับ FC ให้ดูนะครับ นี่คือนี่วันนี้เราไอแถวนี้เราปลูกถึงเดือนได้ยังนี่
ไม่น่าจะถึง
ยังไม่ถึงเนาะเกือบเกือบเนาะ
เกือบแล้วล่ะ
เกือบเดือนแต่ถือว่าติดไหมพี่หลังนี่
ติดแล้ว
ติดแล้วนะครับนี่ FC แต่รอมันแทงใบแทงอะไรออกมาเนาะ ก็คือสังเกตว่าถ้าใบเขียวอย่างนี้คือติดแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าตายอย่างนี้คือ
มันไม่เป็นไรครับตายแล้วเรามันก็ ตัดออกได้ทีนี้พอเวลามันแห้ง
อ๋อสังเกตว่าตัวนี้ถ้าติดคือจะเป็นลักษณะอย่างนี้เริ่มเขียวกลับมาเนาะ อ๋อ กล้วยไม่ใช่เรื่องกล้วยเท่าไหร่ที่ว่า เนาะ เรื่องกล้วยนี่ไม่ใช่กล้วยนะเนี่ย FC เอาเข้าจริงก็ ชื่อกล้วยอยู่แต่ไม่ใช่กล้วยมาก การบำรุงก็ใส่ใจอยู่เนาะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าปลูกทิ้งแล้วทิ้งเลย
เป็นครับถ้าปกติก็ดู
ทุกอย่างต้องเอาใจใส่ใช่ไหม
ใช่
คนก็เหมือนกันไหม
<laughs> คนยิ่งยากกว่ากล้วยนะคน
อันนี้ <laughs> ถ้าไม่เอาใจใส่นี่เป็นยังไง
เอาใจใส่ก็ไปคนละทาง
<laughs> ไปคนละทาง ช่างหลังบอกว่าคนนี้ถ้าไม่เอาใจใส่นี่ไปคนละทาง โอ้ ฉะนั้นคนนี้ยิ่งเอาใจใส่ยากกว่าต้นไม้อีกนะ
ใช่
เนาะ
คนนี่แหละเอาใจยากนะ
เอาใจ <laughs> เพราะว่ามันเซนซิทีฟเนาะ ความรู้สึกอ่อนไหวมันเร็วกว่า มันเร็วกว่าต้นไม้เนาะ ต้นไม้แค่ไม่ให้น้ำนี้มันก็
ยังไม่ตายเนาะ
มันยังอดทนรออยู่ใช่ไหม นะ มันก็เป็นข้อคิดใน FC นะครับ นี่ไม่ได้ให้น้ำมา2 วัน ปกติผมก็จะมาให้น้ำ2-3 วันให้ทีหนึ่งนะครับ FC ถ้าปล่อยสปริงเกิลนี่นะฮะ ก็มาเปิดน้ำให้ทุกวัน เอ้ย ไม่ใช่ทุกวันครับ 3 วันทีหนึ่ง 4 วันทีหนึ่งแล้วแต่นะครับ ตอนนี้ติดแล้วช่างหลังบอกว่ามันติดแล้วถ้าอย่างเงี้ย สังเกตดูใบบ่ช่างหลัง
ดูใบมันจะเริ่มเขียวกลับคืนมา
ถ้าเขียวกลับคืนมาคือเริ่มติดไปอย่างนั้น นี่ยังไม่ถึงเดือนเนาะ ครั้งก่อนก็ช่างหลังมาปลูกด้วยเนี่ยกับทนายไทยนะครับ นี่ยังไม่ถึงเดือนนะครับเนี่ย นี่ถ้า โอ้ ถ้าติดนี่ตรงนี้จะเป็นยังไงช่างหลัง
มันจะแทงยอดขึ้นมาแล้วก็จะเริ่มเขียวๆขึ้นมา
เอาต้นกล้วยนี่เราตัดใบบ่อยๆดีไหมหรือไม่ดี
ตัดช่วงแรกครับ ช่วงที่ปลูกใหม่ๆ
อ๋อ
ถ้ามันติดแล้วเราก็ไม่ต้องตัด อาจจะแต่งตัดใบที่เพราะมันแห้งเฉยๆ
อ๋อ
เพื่อความสวยงาม
แต่ถ้าว่าถามว่าให้ตัดออกเรื่อยๆก็ถือว่าไม่ดีใช่ไหม
ครับ
เอาไว้ให้มันสังเคราะห์แสงเนาะ
ใช่
ตามหลักวิทยาศาสตร์เขาว่าใบไม้ก็ใช้สำหรับสังเคราะห์แสงในการเจริญเติบโต นี่ตัดออกเหลือแต่ยอดก็ไม่ไหวแล้วเนาะ โอ้ นะครับ โอเคนะครับ FC สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ เจอกันในคลิปถัดไปครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ